ยังไม่ถึงเลยนะครับเพราะนั้นอย่าไปเกิดความความโรคตรนาดที่ช่างใจไม่มีอาชีพไหน้ายาสพติดยิ่ไม่ได้เลยขนาดนี้เพราะนั้นมันมันเป็นไปไม่ได้แล้วก็วันนี้มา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 เป็นตัวอย่างก็ขอบคุณพวกเราน้องๆ แม่ก็ถามถามจริงหรือเปล่าคะนิสสันอเมริาค่ะที่เล้วขายอะ่ะเขาขายจริงไหมที่บอกตำรวจไห้ตำรวจ,จ,ร,วจ,จรู้ว่าเรามีกำลังใจไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราจะหายจ้าจาจจาโอเคค่ะขอบคุณมากนะครับ,บ,รบมีหน้าก็ต้องหามีใครทำอะไรรอะไ่ไม่ค่าไะ ทำเว้นทำไหมไม่รับการเกี่ยวใให้คนเลยครับขอบพระคุณท่านรุ่งการสบอแกงคอยและเจ้าหน้าที่ตำรวจสบอแกงคอยทุกท่านครับผมขอบคุณครับเราสลุกด้วยที่มันทำอย่างเงี้ยมันโกงพวกเราไปอ่ะทำให้พวกเราเดือดร้อนบางคนก็กู้เงินเขามาเดือดร้อนมากเลยนะเจ้าหนี้ก็มาทวง แถมทางานได้มาเบิกตังมาก็มาซื้อแชร์ไม่ได้กินเลยแล้วมาถึงตรงนี้คิดว่าพอใจในพอใจไหมก็พอใจในส่วนหนึ่งค่ะที่จับได้แต่คืออยากจะเห็นหน้าตอนที่มาวันนี้คือมาจากสุพรรณนะอยากจะเห็นหน้ามากเลยว่าเขาทําแบบเนี้ยหน้าแบบเนี้ยคือทําได้ยังไงทํากับทุกคนอะ่ะบางคนท้องเนี่ยกำลังจะคลอดแล้วก็ยังทําเลยอะ่ะ เพราะเราไม่เคยเจอหน้าเขาหรอยังไม่เคยเจอค่ะแต่ว่าเล่นแชร์กันมานานแล้วแต่ปกติเขาก็จ่ายตรงนะแต่มาตอนหลังๆนี่เขามาโพสต์ขายโพสต์แชร์ขายอ่ะก็ช่วงเดือน2เดือนไล่รับเงินแสนเนี่ยซื้อ3 0 0 0 0ื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแล้วมันอะไรคะเยกเงิเท่าไหร่หมดไปอันนี้หมดไปไม่เยอะแล้วค่ะก็แสนก็บาท<ม>แต่บางคนอ่ะพวกพี่ๆน้องๆบางคนหมดไปเป็นล้าน2ล้านก็มีไงหกแสนเจ็ดแสนอย่างเงี้ยค่ะใช่ที่จะทำให้